สวัสดีนะคะ ทุกคนกลับมาพบกับเนยอีกแล้วนะคะ ในช่องเนยชาแนล วันนี้นะคะเนยจะมาทำ What's in my bag นะคะ ว่ากระเป๋าของเนยเนี่ยมีอะไรบ้างก็ตอนนี้ก็คือที่เห็นว่าอยู่บนรถนี่คือกำลังจะไปเรียนแล้ว แต่ว่ารอเย็นอยู่ก็เลยจะมาอัดคลิปนะคะว่าเฮ้ยกระเป๋าที่เนยใช้ไปเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างของนิสิตปี 4 แพทย์แผนไทยนะคะเดี๋ยวไปดูกันอันนี้นะคะก็คือกระเป๋าของเนยเองนะคะ ก็เป็น อาเนโลนะคะก็คือใช้บ่อยที่สุดนะคะแล้วก็จะมี กระเป๋าผ้านะคะ อันนี้ก็คือของโมชิโมชิเดี๋ยวมาดูกันว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแทน iPad ค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยจะถูกเขียนไว้ในนี้โน้ตไว้ในนี้ นี่ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นตารางเรียนของเนยนะคะ ของ เทอมปี 4 ปีนี้นี่ อันนี้นะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดทุกคน ถ้าอันนี้หายก็คือแบบ โอ้โห จบเพจบชีวิตนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ใช้เรียนนะคะ อ่ะ ผ่านไป iPad ผ่านไปนะคะ นอกจากขาด iPad ได้แล้วก็ ขาดสายชาร์จไม่ได้ค่ะ ก็คือเนยเป็นคนที่ใช้แบตหมดเร็วมากนะคะฉะนั้นแล้วเนยก็จะ มีสายชาร์จติดตัวไว้ตลอด อ่ะ สายชาร์จไปแล้ว นี่คือเนยเป็นคนชอบสีฟ้า คือทุกคนเห็นทุกอย่างที่ออกมาจากกระเป๋าก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีฟ้ากระเป๋าก็จะสีโทนฟ้าฟ้าเคส iPad ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้านะคะ นี่เดี๋ยวมาดูว่าในนี้มีอะไรนะคะ ค่ะปากกาค่ะ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ปากกาเนี้ยเนยพกสำหรับการที่แบบว่ามีเหตุฉุกเฉินที่จะต้องเซ็นหรือว่าเราไม่ได้เอาอะไรไปเลยไปเรียนน่ะก็ยังมีปากกาตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้คือปากกา ก็จะมี หูฟังค่ะก็คือมันก็จะกองๆกันแบบนี้ <laughs> เขินจัง ก็จะเป็น item ที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก นี่ก็คือขาดไม่ได้ ต่อมาเป็นกระจกสำหรับแบบว่าส่อง เพราะว่าเนยดัดฟันไงก็จะตรวจสอบดูว่าเฮ้ย ฉันมีพริกติดฟันหรือว่าผักติดฟันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ส่องหรอกเพราะว่าก็ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เอาจริง เป็นประดับเฉยๆ ประดับว่าเออเรามีกระจกนะ แล้วก็เป็นกุญแจรถนะคะ กุญแจรถกับกุญแจห้อง แล้วก็เป็นกระเป๋า คืออยากจะบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีชมพู แล้วแม่ก็คือซื้อทุกอย่างที่เป็นสีชมพูให้เนยแล้วแบบเนยต้องเป็นผู้หญิงหวานแหววคือมันไม่ใช่หรอแม่ คือเนยไม่ใช่ผู้หญิงหวานแหววไง อ่ะ ก็เป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่าใบนี้แม่ซื้อให้แบบว่าตอน ตั้งแต่ม.ปลายแล้ว แต่ว่าคือไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ ทีนี้ก็เลยมาได้ใช้ตอนปี 2 ปี 3อ่ะ มาขึ้นปี4ปีเนี้ยคือใบเนี้ยใช้ได้มา 3-4 ปีแล้ว คือทุกคนก็จะเห็นอารยะคราบรอยทุกอย่างในนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่าไม่กล้าทิ้ง เพราะว่าแม่ซื้อให้ไง เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรบ้าง ผมอยากเปิดเลยเขิน เงินก็ไม่ค่อยจะมี เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นรูปของชื่อหลานสาวเนยเองนะคะ ชื่อลียานะคะ ก็นางจะเป็นเด็กคนที่เนยเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลย ก็คือเกิดมาคือเนยก็ได้เลี้ยงน้องคนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผูกพันมาก แล้วก็จะมีทุกอย่างที่เป็นบัตรทุกคนว่าเนี่ยมีบัตรเยอะมาก คือเป็นเจ้าแม่บัตร ก็ว่าได้ อันเนี้ยคือบัตรที่อยู่ใน กระเป๋าเนยนะคะ อันนี้คือเป็นแค่ นิดนึงเท่านั้นนะคะ ก็คืออันเนี้ยใช้ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ไม่ใช้ก็คือจะเก็บไว้ ในนี้ก็จะมีอีก ก็จะมีลิปสติกของศศินะคะ คือจะบอกว่าเนี่ยซื้อสีมาผิดด้วย <laughs> แดงก่ำเลยแม่ ดูดิ สีแดงมาก ต่อมานะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตลับใส่คอนแทคจบไปแล้วนะคะสำหรับอันนี้อ่ะมีอะไรอีกเยอะแยะ คือกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าโดเรมอนก็ว่าได้ทุกคน อ่ะก็จะมีตลับแว่นที่ไม่มีแว่น เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใส่มาไง แล้วจะมีตัวนี้ อ่ะตัวนี้เนี่ยก็คือกระเป๋าที่ใช้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเพื่อนซื้อให้วันเกิด คือข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นพวกนี้ งงมากลิปสติกมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ คือเป็นคนที่ชอบลิปสติกนะคะ แล้วก็มี ขาดไม่ได้คือยาดมค่ะ ขาดไม่ได้อีกสำหรับเนยก็คือ Post-it นั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าเนยเป็นคนที่ชอบติด Post-it มาก อันนี้ทุกคนเห็นปะอันนี้คืออักษรธรรมนะคะ ที่เนยเรียนก็คือมันเป็นวิชาของปี4ที่เราต้องแปลตำรายาอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาเรียนภาษาพวกนี้คือสำคัญมากสำหรับยุคนี้นะคะ อย่าลืมใส่แมสไปโรงเรียน เอ้ยไม่ใช่ ใส่แมสไปมหาลัยนะคะ นี่ จริงๆไปแล้วนะคะ กระดาษทิชชู่ขาดไม่ได้เลย คือของทุกอย่างในกระเป๋าอ่ะก็คือขาดไม่ได้เลย ก็คือเป็นกระดาษทิชชู่ เพราะว่าเป็นคนที่กินเลอะทงเลอะเทอะก็มีอ่ะลิปสติกอีกแล้วงงแล้วก็มีอย่างอื่นต่างๆมากมายเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเนี่ยไม่ เนยเป็นคนที่แบบว่าเนยต้องมีในกระเป๋าอ่ะ มีเกือบทุกอย่างนะคะอ่ะเรามาดูชั้นนอกกันนะ มีตัวนี้ทุกคน คือเนยเป็นคนที่ชอบปวดหลังปวดบ่าปวดคอ คือเนยเป็นคนที่นั่งนานใช่ป่ะทุกคน แล้วเนยก็จะแบบปวดคอตรงเนี้ย แล้วก็ปวดแบบข้างล่างตรงนี้ เพราะว่าแบบขับรถแล้วหรือว่าเรานั่งนานๆอ่ะ มันจะปวดบริเวณแบบเอวด้านล่างใช่ป่ะ นี่ก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือชีวะสเปรย์นะคะ ก็คือไปหาซื้อได้ทุกคน คือเนยชอบอย่างหนึ่งคือมันดีมาก ตอนนี้นะคะเขาขายทั้งหมด 2 สูตรนะคะ ก็จะมีสูตรเย็นแล้วก็สูตรร้อนนะคะ ราคานะคะ 89 บาทนะคะ ไปตำได้นะคะ เดี๋ยวเนยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ยาดมอีกแล้ว อ่ะ น้ำหอมสำหรับนิสิตแพทย์ไทยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีดตัดเล็บนะคะ หรือว่ากรรไกรตัดเล็บ เพราะว่าในการเรียนเนี่ยในการเรียนหัตถเวชอ่ะเขาห้ามแบบว่า ห้ามเล็บยาวทุกคนคือเล็บเนี่ยจะไม่ค่อยยาวใช่ป่ะเนื่องจากว่าแบบว่าต้องไปนวดเพื่อนอ่ะทุกคนแล้วมันจะไปจิกเนื้อเพื่อนหรือว่ามันจะไปจิกเนื้อคนไข้นะคะเขาก็จะไม่ให้เราไว้เล็บยาวนะคะเราก็ต้องมีกรรไกรตัดเล็บโอเค แล้วก็จะมีจูนี้เนี่ยนี่ไฟฉายพกมาทำไมเพราะว่า ตัวเนี้ยคือที่พกมามันเป็นแบบว่าเผื่อเอาไว้กรณีฉุกเฉิน เลยมีทุกอย่างที่มันเป็นฉุกเฉิน ไม้จิ้มฟัน ครีมซองก็คืออันนี้เป็นกันแดดนะคะ ก็จะมี โพสอีท ตัวหนัง พกอะไรวะคนเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ดีท็อก งง แล้วมีสลิปเซเว่นสลิปเซเว่นแล้วก็มี ตังเหรียญ <laughs> ก็จะมีตังเหรียญเป็นกระเป๋าของตัวเองทุกคนอาจจะงงว่ามึงพกอะไรเยอะแยะใช่เนยอยากถามตัวเองว่าเนยพกอะไรเยอะแยะแต่ว่าคือเนยมีทุกอย่างเลยยาแก้ปวดก็มีเผื่อกรณีฉุกเฉินนั่นแหละทุกคนแต่จะบอกว่าในกระเป๋าเนยเกือบทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพวกแบบว่าสามารถใช้ในกรณีฉุกเฉินได้ว่าจะเป็นไฟฉายยาหรือว่าสเปรย์อะไรพวกนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะไม่รู้ว่าคนอื่นอะในการขึ้นปีสี่อะเขาเป็นยังไงหรือว่าคณะอื่นอะเขาเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับเนยก็คือแบบว่ามีครบทุกอย่างนะคะใครอยากได้อะไรก็คือมีหมดมีให้หมดนะคะขอแค่พูดออกมาว่าเฮ้ยมึงมีนี่ปะมีปะ มีหมดจ้าก็สำหรับวันนี้นะคะก็เปิดกระเป๋าของเนยแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เนยทำคลิปอะไรเพิ่มอีกนะคะก็สามารถบอกเนยได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนจะตัวไปเรียนแล้วเพราะว่าจะ10 โมงแล้วคือเนยมีเรียน10 โมงเดี๋ยวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย